JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ ในคาบเรียนนี้เราก็มาพบกับคุณครูกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคาบเรียนนี้เราจะได้เรียนในเรื่องของร่างกายของเรา ในกิจกรรมที่ 1.2 ส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่อะไรในตอนที่ 2 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมจากคาบที่แล้วกันเลยนะคะ ว่าอวัยวะภายในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูวงกลมล้อมรอบรูปให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรก ปาก เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ ปาก เด็กๆคิดว่าปากเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ ถูกต้องค่ะ ปากเป็นอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็น ต่อไปภาพที่2 ภาพที่2เป็นภาพสมอง เด็กๆคิดว่าสมองเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ เก่งมากเลยค่ะ สมองเป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรา คุณครูวงกลมนะคะ ภาพที่3 มือ มือเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ ถูกต้องค่ะ มือเป็นอวัยวะภายนอก มาภาพที่ 4 ค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าภาพที่ 4 คือภาพอะไรคะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ เก่งมากเลยค่ะ กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะภายในนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่ 5 ปอด ปอดเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ เก่งมากค่ะลีโอ ปอดเป็นอวัยวะภายใน ต่อไปหัวใจ เด็กๆคิดว่าหัวใจเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ เก่งมากเลยค่ะ หัวใจเป็นอวัยวะภายในนั่นเองค่ะ ในภาพต่อไปลำไส้ เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ ลำไส้ ลำไส้เป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ ถูกต้องค่ะ ลำไส้เป็นอวัยวะภายในนั่นเอง ในภาพต่อไป จมูก จมูกเป็นอวัยวะภายนอกนะคะ ต่อไปภาพซ้ายมือของเรา อ่านว่ากระดูก กระดูกของเราเป็นอวัยวะภายนอกหรือภายในคะ ถูกต้องค่ะ กระดูกเป็นอวัยวะภายใน ต่อไปตา ตาเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ ถูกต้องค่ะ ตาเป็นอวัยวะภายนอกนะคะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ ขาและเท้า ขาและเท้าของเราเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ เก่งมากเลยค่ะเฟย เท้าเป็นอวัยวะภายนอกนะคะ เพราะอะไรหัวใจจึงเต้นเร็วขณะที่เรากำลังวิ่งเล่นออกกำลังกาย เด็กๆสงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยเดี๋ยวเราไปไขข้อสงสัยกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหา เด็กๆคิดว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายจะทำหน้าที่อะไรบ้างคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะคะว่าเราจะได้เรียนในเรื่องของอะไรบ้าง และจะได้ทราบในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ในกิจกรรมนี้เราจะทำกิจกรรมเพื่อรวบรวมข้อมูลและบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย ซึ่งอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเราก็จะได้แก่สมอง กระดูก ลำไส้ หัวใจ ปอด และกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปหน้าที่ของอวัยวะภายในของเราสั้นๆนะคะ อวัยวะแรกนะคะ สมอง สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายของเรานั่นเอง อวัยวะที่สอง กระดูก มีหน้าที่เป็นโครงสร้างของร่างกายของเรา อวัยวะที่สาม ลำไส้ ลำไส้มีหน้าที่ย่อยอาหาร กระเพาะอาหาร มีหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ ปอด มีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สในขณะที่เราหายใจ หัวใจ มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายของเรานั่นเอง เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายทำหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ เหมือนนะคะ เหมือนตรงไหนคะ ลำไส้และกระเพาะอาหารนะคะ เหมือนกันอย่างไร ลำไส้และกระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ย่อยอาหารเหมือนกันนั่นเองค่ะ และแตกต่างตรงไหนคะ แตกต่างตรงสมอง หัวใจ กระดูก ปอด อวัยวะเหล่านี้จะทำหน้าที่แตกต่างจากลำไส้และกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าเพราะอะไรหัวใจจึงเต้นเร็วในขณะที่เรากำลังวิ่งออกกำลังกาย ซึ่งก็เป็นเพราะว่า หัวใจของเราทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย จึงทำให้ในขณะที่เราออกกำลังกายทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสรุปกิจกรรมที่ 1.2 ส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่อะไร ส่วนต่างๆของร่างกายของเราทำหน้าที่แตกต่างกัน เด็กๆมาดูภาพซ้ายมือนะคะ จำได้ไหมเอ่ย ภาพซ้ายมือเป็นอวัยวะภายนอกหรือภายใน เก่งมากเลยค่ะ ภาพซ้ายมือเป็นอวัยวะภายนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่เราสามารถมองเห็นนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปในคาบที่แล้ว ให้เด็กๆสังเกต ผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ว่าเด็กๆเห็นอวัยวะภายนอกของผู้ปกครองอะไรบ้าง เด็กๆมาดู อย่างแรกนะคะ หยิบจับ ในการหยิบจับเราใช้อวัยวะใดในการหยิบจับคะเด็กๆ อารันตอบได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เราใช้อวัยวะมือในการหยิบจับสิ่งของใช่ไหมคะ ต่อไปในการฟังเสียง ในการฟังเสียงเพลง เราใช้อวัยวะใดในการฟังเสียงคะ มีใครใช้ตาในการฟังเสียงไหมคะ ไม่น่าจะใช้นะคะ เราใช้หูนะคะในการฟังเสียงเพลง ต่อไปอันที่3 อวัยวะที่3 ในการดมกลิ่น เราใช้อวัยวะภายนอกใดในการดมกลิ่นคะ เก่งมากเลยค่ะ มาร์ท เราใช้จมูกในการดมกลิ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปในการมองดู เราใช้อวัยวะภายนอกใดในการมองดูคะ เก่งมากเลยค่ะลิตา ในการมองดูเราใช้ ตานะคะในการมองดู ต่อไปการกินและการพูด ในการกินและการพูดเราใช้ปากในการพูดหรือการขบเคี้ยวอาหารนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะในการเคลื่อนไหวหรือทรงตัว เป็นอะไรคะ เป็น เท้าและขานั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆไปดูภาพขวามือนะคะ ภาพขวามือเป็นอวัยวะภายในนะคะ มาดูภาพแรกนะคะ สมอง สมองจะมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ใช่ไหมคะ กระดูก กระดูกมีหน้าที่เป็นโครงสร้างของร่างกาย ลำไส้ มีหน้าที่ย่อยอาหาร หัวใจ มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ปอด ปอดจะมีอยู่สองข้างด้วยกันนะคะ อันนี้คือภาพปอดนะคะ ปอดจะมีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สในขณะที่เราหายใจ กระเพาะอาหาร มีหน้าที่ย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ในการทำกิจกรรมบางอย่าง เราต้องใช้ส่วนต่างๆของร่างกายมากกว่า1ส่วน เด็กๆมาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ เด็กชาย เขมกำลังเต้นและร้องเพลงอยู่ เด็กๆคิดว่าเด็กชายเขมใช้อวัยวะ ในการ ทำกิจกรรมกี่ส่วนคะ แน่นอน มากกว่า1ส่วนใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆคิดไปพร้อมกับครูเลยนะคะ อวัยวะแรกที่เด็กชายเขมใช้ในการร้องเพลงก็คือ มือ มือใช้ทำอะไรคะ ใช้ในการจับไมค์ร้องเพลงนั่นเองค่ะ อวัยวะที่2 เด็กชายเขมใช้อวัยวะใดคะ ปาก ถูกต้องนะคะ ปาก ใช้ในการร้องเพลงหรือพูดนั่นเองค่ะ อวัยวะที่3 อะไรคะ เท้า อวัยวะที่3 เด็กชายเขมใช้เท้าในการทำกิจกรรม เต้นหรือร้องเพลงนั่นเองค่ะ ฉะนั้นในภาพนี้เด็กชายเขม ใช้ ส่วนของร่างกายมากกว่า1ส่วนในการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูในภาพที่2นะคะ เด็กหญิงมิลิน เด็กหญิงมิลินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ มิลินตั้งใจเรียนมากเลยนะคะเนี่ย ในการทำกิจกรรมของมิลิน เด็กๆคิดว่ามิลินใช้อวัยวะในการทำกิจกรรมกี่ส่วนคะ ส่วนแรก คืออวัยวะใดคะ ดวงตา ดวงตาใช้ทำอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ใช้ในการมองดูตัวหนังสือในขณะที่เรากำลังทำกิจกรรมอ่านหนังสือนะคะ เด็กๆคิดว่าถ้าเราไม่มีดวงตา เราจะสามารถอ่านหนังสือหรือมองเห็นตัวหนังสือได้ไหมคะ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กหญิงมิลินใช้อวัยวะใดต่อคะ ใช้มือ ใช้มือทำอะไรคะ ใช้มือในการหยิบหนังสือและเปิดหนังสืออ่านนั่นเองค่ะ ต่อไป มิลินใช้อวัยวะใดคะ ถูกต้องค่ะ ใช้อวัยวะปากในการอ่านออกเสียงหรืออ่านหนังสือ อย่างเช่นในการเราอ่านหนังสือให้คุณครูฟัง เด็กๆเปล่งเสียงออกจากปากใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดมีอะไรบ้าง 1. ส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายทำหน้าที่เหมือนกันหรือไม่อย่างไร 2. กิจกรรมใดบ้างที่ใช้ส่วนของร่างกายมากกว่า1ส่วน 3. นะคะ จากกิจกรรมนี้เราค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย และ 4. จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้อย่างไร เด็กๆเริ่มทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปได้เลยนะคะ